แฟนๆสุดห่วง ยอร์ชอดไปฝึกที่อเมริกากับสมาชิก Trainee A ยังอยู่ในช่วงฝึกร้องฝึกเต้น train อย่างหนักเพื่อเตรียมตัวเดบิวต์เป็นศิลปินในวงการเคป๊อปสำหรับนักแสดงหนุ่มไทยอนาคตไกล ยอร์ชยงศิลป์และเพื่อนๆสมาชิก Trainee A ของค่าย Big Hit Entertainment ที่ตอนนี้ใกล้จะได้ฤกษ์เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้ว แต่ล่าสุดมีเรื่องราวสุดน่าเห็นใจเมื่อยอร์ชไม่สามารถเดินทางไปประเทศอเมริกาได้ เพียงเรื่องของวีซ่าทำให้เขาพลาดโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ ซึ่งยอร์ชก็ได้เปิดใจผ่านช่อง YouTube Trainee A ว่า ครั้งนี้พวกเราจะได้ไปอเมริกาด้วยกัน แต่ผมไม่ได้ไปเพราะเรื่องวีซ่าของผม เสียใจและอิจฉานิดๆครับ แต่ช่วงที่อยู่เกาหลีคนเดียว ผมก็จะตั้งใจเรียนภาษาเกาหลี ตั้งใจเรียนร้อง เรียนเต้นอีกด้วย แล้วก็จะวิดีโอคุยกับเพื่อนๆเป็นบางครั้ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของหนุ่มยอร์ชยงศิลป์ที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ